ถึงสักที สวนน้ำเก๋ๆน้องมะปางนัดไว้ เตรียมพร้อมมาพร้อมใช่แต่ว่าบอกมา Black Mountain ทำไมมีแต่ภูเขาดำๆอ่ะ ช่างมันน้องคงจะมีเซอร์ไพรส์ <laughs> เดี๋ยวก็ตื่นเต้น มะปาง มะปาง ยังไม่มาอีก ก้า ก้า น้ำฝน
พี่แอ
พี่แอม
มอยู่นี่ทางนี้ทางนี้
มานี่แล้ว
มาแล้ว
เอ้ย
โอ้โหสวยมากอ่ะ
ตื่นเต้นสุดๆพูดเลยพูดเลย
ตื่นเต้น
เอาอะไรมาเยอะแยะโอ้
แหม เดี๋ยวหยุดก่อน
อะไรอะไร
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถึงสักที
ถึงอะไร
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เอาออกกำลังกายไง
ทำอะไรอะพี่ คึกเหรอคึก
โอ้ทำไมต้องออกกำลังกายมันไม่ได้ใช้แรงขนาดนั้น
ดูท่า
หนูบอกว่าจะพามาว่ายน้ำออกกำลังกายสุดๆ
ใช่ใช่ใช่วันนี้มะปรางพามา Black Mountain Water Park เป็น สวนน้ำที่ใหม่ที่สุดของหัวหิน
เอาวะ
ก่อนอื่น ปังนัดพี่เขาไว้จะได้แบบแนะนำเราฮะต้องทำตัวยังไงชุดนี้ได้ไหมหรืออะไรยังไงต้องใส่ชุดว่ายน้ำทูพีชเตรียมมาหรือ
อย่างฉันนี่ได้ไหมวะ
ดีครับดีครับ
เปล่า
เนาะปะถ้างั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่
ทูพีช ใช่ใช่ปะปะ
ป่ะ
แต่ก้าพี่จะบอกว่าห่วงยางไม่รู้ของใคร
ปะ
แต่
หัวใจเป็นของก้านะ
ปะปะปะไม่ไหวอะ พี่เจ้าคะที่นี่ดูใหญ่มากเลยฟังเลยอยากรู้ว่ามีเครื่องเล่นกี่แบบกี่ชนิดอะคะ
ที่นี่นะครับมันมีอยู่ 9 แบบนะครับ 9 ชนิดนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ 4 ชั้นนะครับ น้องๆนะครับที่มาเล่นแล้วบอกว่ายังกล้าๆก็กลัวอยู่นะครับ ก็คือจะเล่นชั้น 1 ชั้น 2 เราก็จะมีสไลเดอร์2ตัวนะครับมีแบบเปิดและแบบปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าแบบเปิดสำหรับจะกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบเปิดเผยนิดนึง แบบนี้ได้แบบนี้ได้
ตายแล้ว
อืม
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนแบบเกตก็คืออาจจะได้ยินแค่เสียงนะครับแต่ไม่รู้หน้าว่าเป็นใครนะครับผม
อ๋อ
อยากรู้มากเลยว่าที่ไหนอ่ะที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่แบบเสียวที่สุดที่นี่แล้วอ่ะคือแบบพวกเราต้องเล่นอ่ะไม่เล่นแบบเหมือนมาไม่ถึงที่นี่เลยอ่ะ
ครับผม
เออใช่
ที่ไหนคะ
ชั้น4ตัวสกรู
สกรู
ครับผมตัวนี้ครับสำหรับ จะออกแบบแต๋วหรืออะไรสักอย่างนี่
อ้าว
วะ
วัดกันตรงนี้เลย
วัดกันตรงนี้เลย
กรีดการ์ดกันได้เต็มที่ครับตรงนี้
ไม่ต้องวัดก็รู้มั้งครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเหรอ แล้วก็ตัวที่2นะครับตัว The Wave นะครับ
The Wave ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นลูกคลื่น
ครับ
อืม
ก็คือลงมาเสร็จถ้า ไม่เข้าวินนี่มารับ
The Wave
ไม่
ตังค์คืนได้เลย
แล้วอย่างท่านผู้ชมถ้าจะเข้ามาเที่ยวที่นี่ฮะเปิดปิดกี่โมงยังไงครับ
ครับผมเวลาเปิดปิดของเรานะครับก็คือเปิดให้บริการทุกวันนะครับก็คือตั้งแต่
ทุกวัน
10 โมงเช้า
10โมงเช้า
ครับ
ถึง 5 โมงเย็น
ถึง5 โมงเย็น
เรื่องเสื้อผ้านะครับก็คือที่นี่เราจะไม่ฟิกเท่าไหร่ก็
อ่ะฮะ
ครับ
คือขอเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าเนื้ออ่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
กางเกงที่เป็นซิปกระดุมเหล็ก
อ่ะฮะ
ครับ
อย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นผ้ายีนหรือผ้าเนื้อแข็งในนี้เราไม่อนุญาตให้ลงนะครับ
ฮะ ฮะ อ๋อ
ครับผม
แปลว่าเรารู้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับการ
ไม่ตลก
ใช่
แต่งตัวแล้วแหละเรา
ครับผม
ใช่
ไปเปลี่ยนชุดกันไหม
ไปเลยดีกว่าอยากเล่นแล้วว่ามาถึง
ฮะ ใช่
ไป
นี่แล้วอ่ะ
งั้นปังขออนุญาตพี่โจ้ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมรอที่นี่นะ
โอเคได้
ได้
ได้เลย
ได้ได้ได้
แล้วเราก็ชุดพร้อมใช่ไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมยังครับพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะเล่นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอแนะนำนะอธิบายวิธีการเล่นที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนนิดนึงครับขอตัวแทน
ค่ะ ตัวแทนค่ะตัวแทนปรบมือ
เก็บข้องอเข่าอันนี้ไม่ใช่นะพูดเฉยๆพูดเล่นฮะเก็บข้อศอกนะครับข้อศอกเข้ามา
เก็บข้อศอก
ลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็
แล้วก็ขา
เอาดอกบัวมาถือ
ไม่ใช่ขาไขว้ครับขาไขว้
ไขว้ด้วยครับ
ครับผมครับลักษณะแบบนี้นะครับตอนลงนะครับแล้วก็นอนลงไปเลยห่วงยางข้างหลังนี้นะครับก็คือไม่ใช่ว่าถือมาเท่หรือว่าโก้เฉยๆก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ สำหรับ วันนี้ที่เราจะได้เล่นกัน ก็คือตัว The B แล้วก็ The Blue นะครับวิธีเล่นนะครับก็คือให้นั่งลงนะครับนั่งบนห่วงยาง
ป่ะฮะ
นั่งเลยค่ะ
นะครับ นั่งเลยเอาขาขึ้นมาข้างบน
ขาขึ้นมาข้างบนค่ะ
เอ็นตัวไปด้านหลังนะครับเอ็นตัวไปอย่างนั้นแหละ
ได้แล้วก็
แบบนี้ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวนี้ผิด
สิ่งที่ผิด
พี่โจ้คะเราเกมมีอะไรบ้างอะคะ
เกมวันนี้นะครับที่ผมจัดให้นะมี3เกมนะครับผม
ค่ะ
เกมที่ 1 โยนลูกบาสเข้าห่วง ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะต้องโยนลูกบาสให้เข้าห่วง 10 ลูก แต่ว่าทีมตรงข้ามจะต้องปัดให้มากที่สุด ทีมไหนโยนได้มากที่สุด เอาไปเลย ลูกละ 1 แต้ม เกมที่ 2 ทดสอบความจำที่สไลเดอร์บี เล่นสไลเดอร์อย่าเพลินนะจ๊ะ เพราะว่าในสไลเดอร์มีการ์ตูนอยู่ด้วย ให้จำภาพการ์ตูนให้ได้มากที่สุด ใครจำภาพการ์ตูนได้มากที่สุด เอาไปเลยรูปละ1คะแนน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  เกมที่ 3 สไลเดอร์วัดใจ สไลเดอร์นี้จะอยู่บนที่สูงสุดโหดสุดตามลำดับ <laughs> ตั้งแต่ความโหดระดับ1 The Wave สไลเดอร์จะมีคลื่นกระแทกไปด้วย ระดับที่ 2 The Speed สไลเดอร์สูงหักศอก 90 องศา และ 3 The Screw โอ้โห The Screw โหดสุดๆ เลือกลำดับความโหดคูณ 1 คูณ 2 และคูณ 3 ตามลำดับ ใครคูณเยอะกว่ากันคนนั้น <laughs> คะแนนก็จะเพิ่มตามคูณ เอาละครับ อยู่ที่ว่าทีมไหนจะตัดสินใจเล่นสไลเดอร์ไหน
เราพร้อมกันยังพร้อมกันยัง
พร้อมมาก
หนูพร้อมแต่เมื่อคืนแล้วค่ะพี่
อ๋อเหรองั้นไปกันเลย
ไป
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปนะไฮโซนะเต็ม
เฮ้ยไม่ยอม
เซาะกาวน่ารัก
และนี่ก็คือสุดยอดแห่งการแข่งขันไฮโซเซาะกราวระหว่างทีม ไฮโซหน้าเต็ม และ เซาะกราวน่ารัก เกมที่ 1 โยนลูกบาสเข้าห่วง แต่ละทีมจะมีโอกาสโยนลูกบาสได้คนละ 10 ลูก และลูกที่โยนเข้าก็จะได้ลูกละ 1 แต้ม ใครโยนได้มากที่สุดคนนั้น <laughs> ชนะไปสิครับสำหรับเกมนี้
พร้อมยังพร้อมครับ
ทีมไฮโซของเราใช่ไหมชนะ 2-0
ถูกต้อง
เย้
ขนาดเกมแรกก็ชนะแล้วว่าเบื่อ
บอกแล้วว่าอย่ามาคิดจะท้าไฟกับเราป้า
ถูกต้อง ถึงแล้วถึงแล้วจุดสตาร์ทในการเล่นเกมที่ 2 ของเรา
แล้วก็ถึงเวลาของเกมที่ 2 ทดสอบความจำ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องจำภาพการ์ตูนให้ได้ทั้งหมด 10 ภาพที่อยู่ในอุโมงค์เดอะบี้และการ์ตูนทั้งหมด 10 ตัวมีดังนี้ ป๊อปอาย อาราเล่ ชินจัง โดราเอมอน โงกุน อิคคิวซัง การกล้วย มิกกี้เมาส์หมีภู และโนบิตะ ใครจำได้มากกว่ากัน ก็ได้แต้มเยอะไปละครับ
คุณผู้ชมลองดูสิ จะจำได้แค่ไหน ใช่ไหม
ไปลองเคาะสมองเขามาแล้ว
กวง เราว่ากวง สู้
ตอนนี้มะปรางจะส่งน้ำฝนไปคนแรกนะคะ เพราะว่าทีมไฮโซของเราเราจะส่งให้แขกรับเชิญไปก่อน และตรงนี้น้ำฝนพร้อมไหมคะ
พร้อมที่สุดพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ ขอบอกไว้เลยว่าเป็นแฟนการ์ตูนพันธุ์แท้ไม่มีพลาดสักตัว ตอนนี้ขอบอกว่าสนุกมากว่าข้างในลื่นมาก แต่ที่สำคัญเลยคืออยากจะบอกว่า จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะครั้งเนี้ย
ตอนนี้น้ำฝนลงไปแล้ว ทีมไฮโซหน้าเป้ของเรา คนที่สองคือมะปางไปกันเลยดีกว่าไป ทางหัวมาก
เห็นอะไรไหมคะ
คนเลยเห็นสองลูก ไม่เห็นมีลูกอะไรเลยอ่ะ
โดเรมอน โดเรมอนบอกไปเมื่อกี้นี้แล้วอาราเล่
ไม่ได้บอกแต่กี้ไม่ได้บอกโดเรมอน
เหรอ ครบ10แล้วจ้า
หนูเพิ่งได้6
6เหรอ โอเค thank you thank you
เห็นอันสุดท้ายใช่ไหม
คือมันไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้น
นี่แอบ
อ่ะ
มาดูกัน
จะบอกว่า คู่ของคุณอ่ะลงไปเขาบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เลย
ตั้งแต่ที่บอสตันละ
อ๋อเหรอ
อาจารย์สอนความจำมา
แล้วเป็นไงมั่ง
แล้วมาดูกันว่าเด็กบอสตันเนี่ยจะจำอะไรได้บ้าง
อย่าเสียเวลาเลยคุยกับพวกไก่ไก่ อีคิวซัง อีคิวซังอะไรเล่ อะไรเล่ อีคิวซังอะไรเล่อีคิวซังอีคิวซังอะไรเล่ มึนจนมองอะไรไม่เห็นเลย รีบต้มตลอด มันมีแต่สีส้ม
อันนี้เป็นรอบสุดท้ายของด่านที่2ค่ะด่านเดอะบีจะลงคู่จะมาดูกันว่าไอความจำที่เหลืออีก2ภาพของเราเนี่ยเราจะจำได้ครบ10ภาพไหมเพราะว่า
ถูกค่ะ อ่า ใช่
ทีมไฮทีมซ็อกเกาข้างหลังเขาจำอะไรไม่ได้เลยก็สงสารเขานิดหน่อยอ่ะ
สงสารเขาแต่แบบจะให้ทำไงก็คนมันจำได้6ภาพแล้วเบาๆอ่ะอะไรอ่ะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของการจำภาพไม่ได้เลย
ซื้อตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ iPhone นี้ยังเครียดน้อยกว่าจำนี่อีกนะ มีอะไรกัน
โอ้ยมีแต่มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ มิกคิวซังตัวอะไรเนี่ยโปเกมอน ชินจัง
ตอนนี้นะกลยุทธ์ใหม่ที่พี่กำลังจะปรับแผนนะ
คือ
ก็คือเราต้องเอาหัวลง
อืม
เข้าใจป่ะเพราะเมื่อกี้เราเอาหน้าลง
งั้น คนละฝั่งไหมจะได้เก็บอันเดิมด้วยรอบมุมหนึ่งแล้วก็พี่ก็อีกมุมหนึ่ง
เออ เออเออ
จบไปแล้วด่านที่2คือด่านเดอะบี มาดูกันว่า2ทีมเนี้ยทีมใครจะมีความจำเป็นเลิศกว่ากัน
แล้วไปดูกันครับว่าทีมไหนจะจำได้มากกว่ากัน ทีมแรกก่อนเลย
เย้ มาแล้วครับผลสรุปนะครับ จากการที่เราแข่งขันมา2เกมนะครับ
ครับเกมที่หนึ่งทีม
เกมที่หนึ่ง
ไฮโซชนะชูบาส
ใช่แล้วแต่ทีมเกมที่2นะครับทีมที่ชนะก็คือทีม
ค่ะ
เก้า แต่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ
อะไรอ่ะ ขี้โกงอ่ะขี้โกงไปถามเด็กใช่ไหมไปถามคนข้างล่างใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเสีย นี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับยังมีอีก ยังมีเกมหนึ่ง
และด่านสุดท้ายก็คือสไลเดอร์วัดใจ สไลเดอร์แต่ละอันมีความโหดต่างกัน แต่ละอันก็จะมีคะแนนคูณต่างกัน แต่ผู้เข้าแข่งขันไม่รู้ว่าอะไรจะคูณเท่าไหร่ ต้องวัดใจแล้วครับว่าใครจะเอาคะแนนนี้ไป
อ่ะ
เร็วเร็วเร็วค่ะอยากเล่นแล้วค่ะ
ดำดำดำเอาดำเดี๋ยวอันดำนะ
เราเลือกสุดคูลทั้งคู่ครับพบ
ทำไมมือไม่ถือดอกบัว
จะบอกว่า น้ำเข้าตามาก
ครับ พร้อมนะครับ
และแล้วก็จบแล้ว3เกมนะจ๊ะ ตอนนี้กรรมการมีเพียงคนเดียวของเรา เราต้องถามพี่ โจ พี่โจคะใครชนะเอ่ย
ทีม ซักกล้า แต่ว่ามีพายกระซิบมานะครับบอกว่า
มีการขี้โกงกันใช่ไหม
มีการโกงกันครับโกงกัน
มีการถ้ามีการโกงกันหลักฐานมีไหมคะหลักฐาน
ดูก่อนเลยดูก่อนเลยครับ ดูหลักฐานก่อนเลย
จัง
ขี้โกงอ่ะ
ทีมไฮโซนะก็มีเหมือนกัน
ว่ามาเลย
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู
เอาสิเอาสิ
เอาเว้ย
ไฮโซมีเทป
ว้ายถามเด็ก
โนบิตะ
เด็กมันจะรู้อะไร
ถามเด็กตรงไหน
เออเราไม่ถามเลยเนาะ
นี่
สรุปก็คือจะโดนลงโทษทั้งสองทีมเลย
เฮ้ย
อะไรก็แฟร์นะ ไม่เป็นไรก็แฟร์นะ
แต่อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าฉันไม่ได้เลวคนเดียว โอเคพวกเราขอขอบคุณพี่โจมากนะคะที่จัดชุดใหญ่ให้พวกเราเลยวันนี้สนุกสนานมากๆทำงานกันหน่อยได้ไหม
ทำไมมีอะไรเพราะมีอะไรมีอะไรคะ
ฮะ ก็วันนี้พี่จะไปแดนซิ่งติดชื่นกับเพื่อนสาวต่อ
คือจบงานนี้ต้องไปเที่ยวต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ต้อง
พลังเยอะนะ
ถูกต้อง พลังนางเยอะมากอ่ะ
แน่นอกสุดๆพูดเลยขอควักตัวช่วยก่อนเพราะว่า
อ๋อเพราะ
ก่อน
มีตัวช่วยนี่เอง
ไม่น่าไปได้
ใช่ ก่อน1 เม็ด
อ๋อก่อนดื่มก่อนดริงค์เงี้ยเหรอ
ก่อนดิ้งก่อนติดชึ่งพรุ่งนี้ได้ไม่แห้งมีงานช้าจ้ะ
อ๋อ
ปึ๊บ กินก่อน 1 เม็ด
ปึ๊บ เขาปิดละกันก่อนละกันก่อนที่จะไปโดนทำโทษกัน
โอเค
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บนี่ชวนมาอีกนะแซ่บป่ะ
หมวกนี่จะลงมาปิดหน้าแล้วอ่ะ
ชีวิตกู มีความปลอดภัยในชีวิตบ้างไหม
Is everyone afraid? Is everyone ashamed? They're running towards their holes you found. Apocalyptic memes are lost amongst our dead. A message to our friends to get out. His wage is almost here. Ooh, so clear. Depends on what you pay to hear.